สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะในช่องน้อง N'Mor Story ค่ะ <laughs> วันนี้นะคะมิกก็มาพร้อมกับข้อมูลสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการขอตัว covid สิบเก้า Testing Kit ที่ทาง government ของนิวซีแลนด์เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่อยู่ที่นี่ค่ะ เราสามารถขอได้ฟรีเลยนะทุกคน โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราต้อง verify ตัวตนนะคะ โดยการกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราที่นิวซีแลนด์ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะได้ตัว โอ พี ดี password นะคะ เพื่อเป็นการ verify ว่าเบอร์ของเรานะถูกต้องจริงๆ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่หน้าถัดไปค่ะ เพื่อติ๊กว่าเราเนี่ยอ่าน privacy statement ของทาง government แล้วนะคะ พอกด accept และ continue แล้วเนี่ย หน้าถัดไปนะคะ เขาก็จะถามว่า arrive New Zealand from overseas in the last seven days หรือเปล่าเนาะ ซึ่งมิกอยู่ที่นิวซีแลนด์มาได้สักพักแล้วนะคะ มิกก็เลยติ๊กว่า no ค่ะ no เสร็จปุ๊บ หน้าถัดไปเขาก็จะถามถึง symptom ต่างๆ นะว่าเราอ่ะมีอาการยังไงบ้างนะคะ ถ้าเรามีอาการตามที่เขาแจ้งมาแล้วก็กด yes ไปค่ะ จากนั้นเขาก็จะถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ health condition ต่างๆ เนาะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และเงื่อนไขอื่นๆนะว่าเราเนี่ยมีปัญหาทางสุขภาพเหมือนกับที่เขาพูดถึงหรือเปล่า แต่อย่างเคสของมิกอะไม่มีเนาะมิกก็กด no ไปค่ะทุกคน หน้าถัดไปเขาก็จะถามถึงวันเดือนปีเกิดชื่อที่อยู่เนาะแล้วก็จำนวนผู้ที่พักอยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ ว่าอยู่ด้วยกันกี่คน แล้วก็ใส่จำนวนคนที่พักอยู่ด้วยกันในห้องพักเนี่ยไปได้เลยก่อนที่จะ place order ค่ะ พอกด place order เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะส่งตัว order number มาให้ทางเบอร์มือถือของเราค่ะ เบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นี่เองเนาะ แล้วก็เก็บตัวโค้ดนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปหา HealthPoint นะคะ ที่อยู่ตามจุดต่างๆเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามี HealthPoint หรือว่าสาขาหรือร้าน store ไหนบ้างที่เราสามารถเข้าไปรับตัว test นี้ได้นะคะ กลับไปที่หน้าแรกนะทุกคน แล้วก็ไปที่คำว่า covid สิบเก้า collection site ให้เราอะใส่ location หรือว่า address ที่เราอยู่ไปค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยตัวเว็บไซต์อะมันก็จะ generate HealthPoint ที่อยู่ใกล้กับ address ของเรามากที่สุดนะคะ เราก็สามารถดู location เหล่านั้นนะคะ แล้วก็ตามไปที่ร้านเนาะ แล้วก็ยื่นตัว order number เนี่ยให้กับทางร้านค่ะ แล้วเราก็จะได้ตัว COVID test กลับมานะคะ ซึ่ง COVID test นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตามที่โชว์เลยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง กล่องเนี่ยต่อ หนึ่ง คนที่พักอยู่นะคะ อย่างเราอะพักคนเดียวก็จะได้ หนึ่ง กล่อง ใน หนึ่ง กล่องก็จะมี ห้า test ค่ะ แต่ถ้าสมมุติเราอยู่กัน สี่ คนเขาก็จะให้มา สี่ กล่องนะคะ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ test นั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน มิกมองว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเนาะ เผื่อว่าใครต้องการ test นี้ไว้เนาะ แบบมีความเสี่ยงหรือเปล่า อาการใกล้เคียงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถขอตัว test ฟรีนี้ได้นะคะ ซึ่งมิกมองว่ามันสะดวกมากๆเลยอะทุกคน เอาไว้รอบหน้านะ ถ้ามิกมีข้อมูลอะไรน่าสนใจมิกจะเอามาแชร์อีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย